สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .1 และก็ Year 1 ทุกๆคนเลยนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นคาบเรียนสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ การบ้านที่ครูน้ำให้นักเรียนเนี่ยไปฝึกรำนะคะ เพลงลาวดวงเดือน 2 ประโยคแรกเนี่ยผลตอบรับมาค่อนข้างดีมากๆเลย ปรบมือให้กับตัวเองหน่อย หลายคนตั้งใจมากๆเลยนะคะ ตั้งใจฝึกแล้วก็ตั้งใจขับร้องด้วยนะคะ ทีนี้ในวันนี้นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะครูน้ำว่าจะเอาให้ จบท่อนเพลงไปเลย จริงๆแล้วเพลงลาวดวงเดือนเพลงนี้นะคะ2ชั้นนี้นะคะ มีทั้งหมด3ท่อน 3ท่อนเพลงนะคะ แต่ในสัปดาห์นี้ครูน้ำจะต่อให้นักเรียนแค่1ท่อนเพลงเท่านั้นนะคะ1ท่อนเพลงเท่านั้น ของเมื่อวานเนี่ย เฉพาะแค่2ประโยคแรกนะคะ วันนี้เอาให้จบทั้ง4ประโยคเลย หรือเราเรียกว่า1ท่อนเพลงนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกขับร้องนะคะ ประโยคที่3และก็4กันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใครที่ตาม เนื้อร้องในคลิปวิดีโอนี้ไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถดูได้จากหนังสือเรียนหน้า 23 ได้เลยนะคะ ประโยคที่ 3 แล้วก็ประโยคที่ 4 นั่นเองค่ะ ประโยคที่ 3 นะคะ โอ้ ดึกแล้วหนอ นะคะ โอ้ ดึกแล้วหนอ ประโยคต่อไป พี่ขอ ลาล่วง พี่ขอลาล่วง บรรทัดสุดท้าย อกพี่เป็นห่วง อกพี่เป็นห่วง วรรคสุดท้ายค่ะ รักเจ้าดวงเดือนเอ่ย หนึ่งรอบ รักเจ้าดวงเดือนเอ่ย เอาประโยคที่3ใหม่นะคะ3และ4ติดต่อกันนะคะ พร้อมนะคะ 1 2 3 โอ้ ดึกแล้วหนอ พี่ขอลาล่วง อกพี่เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ่ย ทีนี้เรามาใส่ทำนองกันค่ะเด็กๆ โอ้ ว่าดึกแล้วหนอ ต่อไป พี่ขอ ลา ลวง เอาใหม่นะคะบรรทัดนี้ใหม่เลย โอ้ดึกแล้วหนอ3 4โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง ต่อไป บรรทัดสุดท้าย อกพี่ อกพี่ เป็นห่วง รักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย หยุด โอเคเอาใหม่หนึ่งรอบนะคะอกพี่เป็นห่วงนะคะบรรทัดสุดท้าย1 2 3อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย ทีนี้เอาทั้งหนึ่งท่อนเพลงอีกหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวเราไปปฏิบัติท่ากันค่ะเด็กๆเอาใหม่นะคะ1 2 3โอ ละนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือนเอ๋ย โอเค ร้องได้แล้วจับจังหวะได้แล้วเดี๋ยวเราไปปฏิบัติท่ากันค่ะเด็กๆโอเควันนี้นะคะคุณครูน้ำขออนุญาตใส่กางเกงวอร์มนะคะเนื่องจากว่าเพิ่งจะกลับมาจากที่ทำงานนั่นเองอ่ะประโยคแรกที่เราต่อกันใช่ไหมคะโอ้ละหนอ โอ้ละหนออยู่ตรงไหนคะจำได้ใช่ไหม โอ้ละหนอ ดวงเดือนเอ๋ย พี่ มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอเค ทีนี้บรรทัดต่อไปนะคะพูดว่า โอ้ว่าดึกแล้วหนอใช่ไหมคะก็คือดึกแล้วนั่นเองพี่เนี่ยต้องขอลาเจ้าไปก่อนนะคะในเนื้อเพลงนั้นนะคะก็บอกว่ามันดึกแล้วพี่เนี่ยต้องขอลาเจ้าไปก่อนนะคะดึกแล้วทำท่ายังไงปิดไฟนอนเลยไหมไม่ใช่นะคะปิดไฟนอนเลยไม่ได้ดึกแล้วต้องมีท่าทางนาฏศิลป์ด้วยใช่ไหมคะภาษาท่าด้วยโอ้ว่าดึกแล้วหนอ เวลาดึกแล้วเนี่ยเราใช้เป็นการหยุดภาษาท่าหยุดแล้วกันนะคะว่าวันนี้หยุดพอแค่นี้ก่อนนะคะอ่ะข้างหนึ่งให้นักเรียนเท้าสะเอวไว้ มืออีกด้านหนึ่งให้ ตึงไปข้างหน้า โอเคนะคะ โอ้ ว่าดึกแล้วหนอ พี่ให้จีบเข้าหาตัวเองพี่ขอลา ล่วงให้เด้งมือออกเอาใหม่นะคะ โอ้ว่าดึกแล้วหนอพี่จีบเข้ามา พี่ขอ ลาให้กลับไปตั้งวงลาล่วง อกพี่ต่อไปอกพี่สลับมือ มือข้างนี้กลับมาเท้าสะเอวอีกหนึ่งด้าน อกพี่ เห็นไหมคะตั้งมือไว้ที่อกคืออกของพี่นั่นเองหมายถึงคนพูดอกพี่ เป็นห่วงทำยังไงเป็นห่วง เป็นห่วง รักเจ้าดวง เดือนเอ่ยโอเคไหมคะรักเจ้าดวงเดือนเอ่ยให้จบท่านี้เหมือนเดิมอ่ะ เอาใหม่นะคะเอาตั้งแต่โอ้ว่าดึกแล้วหนอ1 2 3โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลาล่วง อกพี่ เป็นห่วง รักเจ้าดวง เดือนเอ่ย โอเคไหมคะอ่ะเอาตั้งแต่แรกนะคะเอาตั้งแต่แรก นะคะพร้อมกันโอละหนอนะคะ1 2 3โอ ละหนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่ เมื่อวาว รักเจ้าสาวคำดวง โอว่าดึกแล้วหนอ พี ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วง รัก
โอเคไหมคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา
เจ้าดวง เดื
รำพร้อมๆกับดนตรีกันค่ะ
อน เอ๋ ย
โอเค ตามทันกันไหมเอ่ยตั้งวงเหมือนเดิม ย่ำเท้า
โอ้ ละนอ ดวงเดือน เอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำ ดวง
โอ้ดึก
โอ้ว่าดึกแล้วนะ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรักเจ้าดวงเดือน
โอเคเด็กๆถ้าใครทำได้นะคะ เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่พยายามทำอยู่นะคะครูน้ำเชื่อว่าความพยายามนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถรำได้นั่นเองค่ะฝึกต่อไปนะคะเด็กๆแล้วก็การบ้านครูน้ำวันนี้อีกเช่นเคยค่ะ ก็คือให้นักเรียนนะคะอัดคลิปวิดีโอของนักเรียนเองนะคะส่งมาหาครูน้ำทางช่อง แชทซูมส่วนตัวเหมือนเดิมหรือถ้า ส่งไม่ได้จริงๆนะคะนักเรียนสามารถทักแชทส่วนตัวครูน้ำเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะอีกอย่างหนึ่ง สำหรับใครที่ไม่สามารถนะคะ ส่งเป็นวิดีโอหรือเทปวิดีโอได้นักเรียนสามารถถ่ายรูปภาพของนักเรียนเองนะคะ ทีละ ภาพทีละภาพภาพละท่านะคะถ่ายมาเลยค่ะประโยคนึงใช้ท่าหนึ่งวรรคหนึ่งใช้ท่าหนึ่งนะคะก็ถ่ายมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องบ๊ายบายไปก่อนนะคะอย่าลืมส่งมากันนะคะเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ